สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยหลวงพ่องวดวันที่1สิงหา ให้เด่นบน4กับ8ล่างให้เด่น3กับ0ชุด3ตัว248 284 244 288 844 488 448 484 848 884ชุด2ตัวบนล่าง44 48 49 36 38 37 30 23 20 43ระวังเบิ้ล33 88ลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดวันที่1สิงหา ให้เลขเด่น0 3 4ชุด2ตัว05 08 09 35 38 39 45 48 49ลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่อง กลับมามีทีเด็ดอีกแล้วนะครับหลังที่ หยุดไป 2-3 งวดนะครับ ในงวด วันที่16กรกฎาคมชุด2ตัว8 6เข้า2ตัวบน พิชิตชัยงวดวันที่1สิงหาคม ให้เลขเด่น6 8 1 3 5นำมาจัดเป็นชุด2ตัวได้1 3 1 5 1 6 1 8 3 5 3 6 3 8 5 6 5 8 6 8ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ